มาดูงานยามเย็นกันหน่อยครับวันนี้นะที่สุโขทัยนะ ก็ เหลือรอรถเครนวันพรุ่งนี้แล้ว วันนี้วันที่3นะ ก็ระบบลมเสร็จเรียบร้อยนะ ระบบลมเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพาดู นี่ ไฟใส่เรียบร้อยนะ ทุกอย่างพร้อม standby แล้ว คือเอาเครื่องใส่เอาเกียร์ชนแล้วก็ประกอบหัวเข้าก็เสร็จเลยนะ เดี๋ยวรอลุ้นวันพรุ่งนี้ว่าผมจะเสร็จจริงไหมรอลุ้นวันพรุ่งนี้นะวันที่4วันนี้วันที่3ประมาณ 4 โมงเย็นนะ ระบบลมก็เดินให้เรียบร้อยนี่ใส่วาล์วให้ล็อกเบรกกับเบรกหน้านะ2ตัวแบบนี้ พอด้านหลังใช้เป็นเบรกน้ำมันเหมือนเดิมนะ เบรกน้ำมันเราก็ใช้ตัวนี้มายิงนี่ซ่อนไว้ข้างล่างให้ นี่ยิงน้ำมัน กระป๋องเติมก็อยู่ตรงนี้ เติมง่ายๆนะ กลไกไม่มีอะไรมากนะครับ สีก็พ่นให้เรียบร้อย สายไฟใส่ให้จุดยึดต่างๆดูเลยนี่ พุกเห็นไหม เห็นไหมมีทุกตัวนะ ยึดให้เป็นอย่างดี ดูเลยนี่นะ ระบบลมก็แค่ เอาตัวนี้ขึ้นเสียบจบนะครับวัยรุ่นฝากไว้ด้วยปูน